สวัสดีครับผมอาทิตย์ซุปเปอร์รวยครับ
สวัสดีครับผมอ้นซุปเปอร์รวยครับ
วันนี้เราสัญจรมาแจกความสุขถึงสวนยางสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรเอ่ย
แม่หนูมาศ
ครับ
แม่หนูมัดนะครับวันนี้ผมมีรางวัลมาให้แม่
จ้า
อ่า
ที่ผมโทรหาแม่แล้วเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมยังไม่บอกพี่น้องชาวสวนยางว่ามีรางวัลอะไรนะครับวันนี้ผมต้องขอบพระคุณแม่จริงๆนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีไม่พอยังมีโชคด้วย
จ้า
แม่พูดนิดนึงแม่ใช้ซุปเปอร์รวยมากี่ปีแล้ว
6 ปีแล้วค่ะ
6 ปี
จะได้อย่าง2 มีดค่ะ เจ้าขายแล้วนี่
อ่า
มาจังหวะแม่จะขายยางพอดี
เต็มปีแล้วค่ะ จ้า
ใช่
นี่ยางออกดีไปยัง
6กี่ปีแล้วนะ
6 ปี 6 ปีนี่ค่ะ
บางคนไม่กล้าใช้แม่กลัวนั่นกลัวนี่เคยใช้ยี่ห้ออื่นมาแล้ว
นี่ดีดีค่ะดีนั่นยางก็ออกดีนะนายยางก็นุ่ม
นี่คนใช้จริงๆ
กินง่าย
ก่อนหน้านี้แม่ใช้อะไร
ใส่บดีใช่ไหมแล้วนี่นะ
อย่าหลายยี่ห้อแต่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดโจมตีเขา
จ้ายี่ห้อ อะไรมานี่คือมาใส่นี่แหละนี่6 ปีนี่
6 ปีแล้ว
ออกดีออกดี
แม่สั่งซื้อยังไงใครซื้อให้แม่
ลูกสั่งลูกส่งสั่ง
ลูกสั่งทางโทรศัพท์ในเพจนะครับ
จ้าโทรศัพท์มาให้ในเพจ
ทีนี้วันนี้ผมก็เลยมาหาแม่มาแจกรางวัล
ออกดีค่ะนี่บางอย่างก็รู้แล้วเนี่ยนี่
นี่ของแท้
ออกดี
เดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับอันนี
น้องแท้นะคะนี่ออก้ดีค่ะ
ยางกี่มีดนะแม่
สอง
อันนี้2มีดนะครับอันนี้มีดที่2เนาะ
จ้าสองจ้า จ้า
ดูสังเกตหน้ายางนะครับนี่ใสเลยนะครับหน้ายางออกจากหน้านะแม่เนาะ
นะ ยางออกหลายดีนะยางกันงามนี่
สวยเลย
งานนุ่มดี
นี่แม่จกยางขายด้วยวันนี้คงจะเดี๋ยวผมช่วยจกยางไปขายด้วย
จ้า จ้า
ไหนๆก็มาหาแม่แล้ว
นั่นละ มาเห็นแล้วนี่
นะครับ
ครับผม
เห็นแล้ว
วันนี้ผมไม่ได้มาตัวเปล่า อ้นมีอะไรมาแจกแม่ก่อน
วันนี้ผมมีของสมนาคุณให้แม่ก่อนนะครับอันดับแรกเลยคือ
เสื้อ
แน่
ซุปเปอร์รวยเหมือนผมใส่
เสื้อซุปเปอร์รวยนะครับ
เสื้อค่ะเสื้อ
ให้แม่ฟรีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปไหนคนก็เห็นสีขนาดนี้
ค่ะ
แต่แม่ลองโชว์หน่อยครับแม่ลองโชว์หน่อย
สีสวย โอ้งามด้วยนะ
นี่แจก
อันน่ะ
สวยครับสวย
สอสวัสดีนะครับ
ได้ละจ้า
นี่ที่ผมใส่อยู่นี่เลย
สวย นี่ค่ะ
นะครับ
เสื้อขยันใส่แล้วรวยสอสวัสดีให้แม่เลยนะครับ
นี่แหละนี่แหละ
แล้วก็มีอะไรอีก
ใส่มันน่ะ
มี สอสวัสดีซิงค์นะครับสูตร 3 นะครับให้แม่
นี่ด้วยค่ะนี่
ให้ฟรีๆไปใช้
นี่แหละค่ะ ดีค่ะ
ดี
ใส่ดีแล้วค่ะนี่
และมีรางวัลใหญ่คืออ้น
รางวัลใหญ่มาแล้วนะครับ นี่เลยครับทองคำแหวนทองคำเนาะมูลค่า1 สลึงครับ
โอ
ครับ
แม่
้ดีใจ
ยินดี
เลย
ไรค่ะ
ด้วยแม่ยินดีด้วยครับโอ้ไม่ตกไม่ตก
ยายได้ดีก่อน นี่
แม่มือไม้อ่อนเลย
ดีใจมากดีใจมากค่ะ
ปรบมือเลยครับปรบมือ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เลยขอบคุณครับ
ครับนี่คือคนใช้จริงๆนะครับ
นี่ละของแท้ได้ค่ะเนี่ย
ของแท้เราแจกจริง
ดีใจหลาย
ผมต้องบอกแม่ก่อนก็คือของแม่เนี่ยเราแจกรางวัลทุกเดือนเดือนหนึ่งเดือนละ2 เส้น
นะ
แล้วก็สิ้นปีเราแจก10 รางวัลแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์1 คันเดี๋ยวสิ้นปีนี้แม่ลุ้นอีกเผื่อแม่จะได้โชคอีกมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ใช่ไปเรื่อยๆเนาะ
นะครับ
ใช่ไปเรื่อย
ผมแนะนำนะครับซื้อในเพจเท่านั้นเรามีรางวัลแจกนะครับและเรารับประกันของแท้ผมไม่ได้ขายใน Lazada Shopee ผมรับโทรศัพท์วันหนึ่ง20 กว่าสายนะครับคนซื้อใน Lazada แล้วบอกว่ายางตายยางดำยางไหม้น้ำยางไม่ออกอันนั้นของปลอมผมไม่รับประกันผมรับประกันเฉพาะในเพจเท่านั้นนะครับแม่นี่คนใช้จริงๆ6 ปีแล้ว
นี่ค่ะได้แล้วนี่
ไม่มีผลเสีย
มา
ได้สินค้าดีๆได้ทองไปใส่นะครับ ถ้าใครใช้ดีนะครับ แนะนำกันหน่อย ของแท้ต้องในเพจเท่านั้นนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณแม่มาก
เนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมแม่ขอบคุณครับ
ย้ำอีกทีแม่ใช้ดีจริงๆไหมซุปเปอร์รวย
ใช่ดีค่ะดีใช่เพื่อนใช่ดีค่ะ
การันตี
แม่
ค่ะใช่ดี
ใส่โชว์เลยแม่เนี่ยไหนๆมาถึงแล้ว
นี่ทองคำมูลค่า 1 สลึงนะครับ
หนึ่งสลึงนะครับนี่เลยครับ
ไม่ได้เออโซ
นี่แจก
วิ่ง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 อ่ะแม่ใส่เลยใส่โชว์เลย
เลยเนี่ย
ใส่ได้ไหมโอ้ไม่ได้ก็เอานิ้วไหนก็ได้เอาที่มันใส่ได้
เบยมัน อันนี้อันนี้
<laughs> เอาแม่โชว์
เออของแน่น่ะดี
ต้องอย่างนี้
ใส่ไม่ได้ให้ลูกสาว
เสื้อ
ครับผม
อ่า
วันนี้ต้องขอบพระคุณครับ
เออ
ขอบคุณแม่นะครับ
แล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศที่สนับสนุนซุปเปอร์รวยให้ยอดขายเราเติบโตขึ้นทุกเดือนทุกปีนะครับเราจะทำสินค้าดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
จ้า
สั่งซื้อนะครับพิมพ์คำว่าสนใจเรามีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงย้ำอีกทีซื้อในเพจเท่านั้นของแท้ในเพจเท่านั้นของปลอมระบาดหนักมากนะครับวันนี้ขอบพระคุณแม่ครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
แม่ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะโอ้
ครับโอ้ย
ขอบพระคุณพี่น้องชาวสวนยางนะครับ
ก็ดีดีดี
ดีใจ
ครับผม
ใช่เด้อจ้าจ้าดีดี
กับแม่ด้วยนะครับ